อ่ะมันเหลือนิดนึงแล้วแม่ทำได้อ่ะแล้วน้าหมวยอ่ะให้ใจของผู้ใหญ่อ่ะ
อะไร
ให้ใจเป็นยาสีฟันผู้ใหญ่
มานั่งนี่ไปไหนอ่ะอ้าวงั้นนะไม่ให้เล่นด้วยนะ
น้าหมวยไม่ยอมให้หนูเล่นทั้งวันน่ะ
เขาเดี๋ยวมานี่ให้สัมภาษณ์ก่อน อะไรนะยังไงนะ
ก็แม่นะทำยาสีฟันก็แม่นะให้ยาสีฟันเด็กได้อ่ะแต่น้าหมวยอ่ะแต่น้าหมวยให้ของผู้ใหญ่อ่ะ
เพราะว่ามันหมดไงของเด็กอะมันหมด
แล้วทำไมหนูไม่ไปซื้อก็บอกลูกกันว่าแม่มีบัตรโลตัสแล้วแม่แล้ว แล้วน้าหมวยก็ไม่ยอมซื้อล่ะ
น้าไม่มีตังค์ไงข้าวหอมไม่เห็นเอามาให้น้าเลยบาทหน้า
อ้าวก็มันน้ำแม่ให้บัตรตั้งนานแล้วก็ต้องไม่เอาไปซื้อน่ะ
ทำไมข้าวหอมไม่เอามาให้น้า
อ้าวก็เป็นคนหาเองสิ
อ้าวแล้วน้าจะหาเองได้ไงมันไม่ใช่ของน้าน้าจะไปหยิบเอาของคนอื่นได้ยังไง
อ้าวก็ไม่ให้แล้ว
ให้ตอนไหน
ให้แล้
แต่น้าไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
ว โอ้ยก็ไม่ต้องเอา
โอเคงั้นพรุ่งนี้ก็แปรงแปรงแบบว่าของผู้ใหญ่อีก
ไม่รักเรา
ต่อไปก็ต้องแปรงฟันของผู้ใหญ่
แม่
มาให้นางก่อนมา แปรงสีฟันของผู้ใหญ่มันก็อร่อยมันเค็มเค็ม แล้วปากข้าวหอมก็เหม็นไง พอปากข้าวหอมเหม็นใช่ไหมมันก็ต้องใช้
ไม่รักเรา
ทำไมถึงไม่รัก ข้าวเหม็น ตัวเหม็นแล้วก็ต้องให้ปากหอมด้วยมามาเป่าผมก่อน มาอธิบายให้ฟังสิ งอนเหรอ แล้วพรุ่งนี้มันไม่มีแปรงสีฟันเด็กแล้วทำไงอ่ะบอกแม่สิ
แม่
อ่ะบอกเขา
จัดการทำไมให้หน่อย
จัดการอะไร จัดการอะไร มาสัมภาษณ์เร็ว จะได้บอกแม่ไงอ่ะ
แม่น้าหมวยอ่ะขนาดแม่น่ะยังให้ใช้ไปเสียวันเด็กได้แต่น้าหมวยให้ใช้ของผู้ใหญ่อ่ะแล้วของเด็กก็ไม่ให้ใช้อ่ะ
มันหมดค่ะ
ทำไมหนูไม่ไปซื้อ ใช่ไหมแม่น้าหมวยมีที่ซื้ออยู่แล้วน้าหมวยไม่ยอมซื้อนะ
แล้วพรุ่งนี้เช้าข้าวหอมจะแปรงกับอะไร
ฮะ
แล้วพรุ่งนี้เช้าข้าวหอมจะแปรงกับอะไร
หนูไม่อยากหนูไม่อยากอาบน้ำกับน้าหมวยหนูจะอาบน้ำกับแม่
มันหมดแล้วยังไงแม่ก็ต้องแปรงของผู้ใหญ่ให้เพราะว่าฟันข้าวหอมเหม็นอ่ะ
แม่แปลของเด่นให้หนูเมื่อเช้าน่ะ
ก็มันเหลือเห็นไหมมันเหลือล็อตสุดท้ายที่น้าแปรงให้ข้าวหอมล็อตแรกใช่ปะ มันเป็นของเด็กอยู่ใช่ไหม
แล้วน้องหมวยใช้อีกทำไมน้องหมวยต้องใช้อีกทำไมอ่ะ
ใช่ไหม แล้วมันไม่มีฟองไงแล้ว แล้วมันก็กลัวว่ามันยังเหม็นอยู่ก็เลยต้องเอาของผู้ใหญ่มา
โอ้ ยมันไม่มีฟองกับมีไม่มีฟองกับมีไม่มีฟองกับมีฟองมันก็เหมือนกันแหละ
อย่าไปมันสกปรกฝุ่นมันจะโดนที่นอนอย่าไปมุด
ไหน
มาเป่าผมให้ดีเร็วๆ
เอาน้ำหมวยอ่ะแล้วน้ำหมวยจะมาคิดทำไมอ่ะ
อัดคลิปโชว์แม่ไงว่าข้าวหอมอ่ะ อ่ะฟ้องแม่สิ
ไม่จัดการน้ำหมวยให้หน่อย
จัดการเรื่องอะไร
น้ำหมวยให้ใช้ยาสีฟันผู้ใหญ่อ่ะ แล้วมันเค็มอ่ะ
มันหวาน
แล้วน้ำหมวยก็โกหก แล้วน้ำหมวยก็โกหกว่ามือน้ำหมวยมันเค็มแล้วมือน้ำหมวยน่าจะไปโดนพี่น้ำหมวยโกหกอ่ะ แล้วน้ำหมวยบอกว่าหนูบ้า
ว่ายังไง
หนูบอกพี่น้ำน้ำหมวยบอกว่าหนูบ้า
จริงไหมบ้าจริงไหม
จริงน้ำหมวยบอกว่าหนูบ้า
<laughs> ข้าวหอมบ้าจริงๆเหรอ
น้ำหมวยบอกหนูบ้าหนูบ้า
ข้าวหอมก็บ้าจริงๆ
หนูไม่ได้ว่า
ก็เมื่อกี้ข้าวหอมบอกว่าตัวเองบ้า
น้ำหมวยบอกหนูว่าบ้า
แล้วข้าวหอมบ้าไหม
แม่น้ำหมวยเนี่ยอะไรเนี่ย
ข้าวหอมตลกอ่ะ ไปไหน มาคุยกันก่อน ทำไมนอนอย่างนั้นอ่ะ แวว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  ขึ้นมาเป่าผมดีๆเดี๋ยวไม่สบาย เร็ว อ้าววันนี้นะหมดเงินกับข้าวหอมคีบตุ๊กตาไปเท่าไหร่น่าห้าหกร้อยเลยนะ ข้าวหอมรักใคร หืม บอกสิ รักใครคะ รักใครบอกก่อนอย่าไม่พาไปคีบตุ๊กตานะ
ก็พี่รัฐไง
ไม่รักนะ
พี่รัฐน่ะให้เงินหนึ่งพันน้ำหมวยแล้วน้ำหมวยไม่ยอมแบ่งเหรียญให้ใครเลย
นั่นเงินใครเงินนะทั้งนั้นเลยนะแต่งมาแบงค์พันนะให้พี่รัฐถือไว้
ไม่ใช่
ใช่ สรุปข้าวหอมไม่รักนะใช่ไหม
มันอยู่ในกระเป๋านั่นพี่รัฐอ่ะ
สรุปข้าวหอมไม่รักนะใช่ไหม
ไม่ใช่
รักหรือไม่รัก
แล้วเจอไม่ต้องหมวยว่าให้รักหนูก็หนูก็รักเขาไงแล้วหนูจะใครเอาใครอ่ะ
สรุปข้าวหอมรักใคร
ก็สองคนไงน้ำหมวยพี่รัฐ
รักใคร
โอ๊ยแล้วหนูจะทำยังไงอ่ะหนูไม่รู้
อ่ะสรุปข้าวหอมรักใคร
สองคนเลยแล้วหนูจะรู้ยังไงอ่ะ
รักใครบอกก่อน
แล้วหนูจะรู้ยังไงหนูรักน้ำหมวยหรือพี่รัฐแล้วหนูจะรู้ยังไงว่าต้องเลือกใคร
เลือกใครล่ะ
แล้วหนูก็เลือกน้องหนูเลือกพี่รัฐแล้วพี่แล้วหนูไม่บอกว่าหนูไม่รัก
อ่ะแสดงว่าข้าวหอมไม่รักนะ ข้าวหอมรักใคร อ้าว ไม่รักนะ รักใคร
โอ้ย
ตอบมา
รักแม่
อ้าวข้าวหอมไม่รักนะ ใช่ไหม
แม่พี่ยัด
อ่าถ้าไม่รักนะนะ เอาเงินมาคืนเลยคลิปตุ๊กตาไปห้าร้อยอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ
เอามาเลย
รักน้ำหมวยก็ได้
ไม่ต้องมารักนะเลยทั้งนั้นน่ะ ไม่รักกันแล้ว ไหนมาบอกกล้องซีซีที่ว่ารักใคร
รักน้ำหมวย
หันหน้ามา
รักน้ำหมวย
ไหนทำหน้าน่ารักน่ารักก่อน
ดูดิ
<laughs> ไหน <laughs> บอกก่อน